เรามาดูการเปลี่ยนหน่วยในตัวอย่างที่ 5 กันเลยค่ะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริกมวล 20 กรัม ความหนาแน่น 1.18 กรัมต่อลูกบาศก์เซน มีปริมาตรเท่าใด ก่อนอื่นลูกๆจะต้องขยายนะคะ ขยายหน่วยสัมพัทธ์ ตรงนี้ความหนาแน่นเป็นหน่วยสัมพัทธ์ มันจะมีหน่วยซ่อนอยู่ 2 หน่วยก็คือหน่วยกรัมกับลูกบาศก์เซนก่อนนะคะ สร้างความสัมพันธ์นะคะ ขยายหรือสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้ ความสัมพันธ์ก็แยกออกมาเลยค่ะ แยก 2 หน่วยนี้ออกจากกัน ตัวเลขแรกคือ 1.18 มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ เป็นกรัมของสารละลายนะคะ ตัวเลขตัวที่ 2 มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ตัวเลขข้างหน้าตรงนี้ไม่มีบุญเห็นนะว่าเป็นเลข1นะ ตรงนี้นะ ต่อ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นของสารละลายนะคะ ตรงนี้ความหนาแน่น ความหมายของความหนาแน่นก็คือ ถ้าเราเอาสารละลายกรดไฮโดรคลอริกตรงนี้ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยไปขึ้นตาชั่งนะคะ มันจะหนัก 1.18 กรัม เพราะฉะนั้น 1.18 กรัมนี้เป็นกรัมของสารละลาย สารละลายคือทั้งหมดทั้งหลายทั้งแหล่รวมกันนะคะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริก 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะเป็นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกด้วยนะคะ เป็นสารเดียวกันนะคะ ตัวเลข 2 ตัวนี้ก็ เอาไว้ใช้ในการสร้าง factor ในการเปลี่ยนหน่วย ทีนี้เรามาเปลี่ยนหน่วยกันนะคะ สิ่งที่เราต้องการหาคือปริมาตร ในที่นี้เราไม่ได้หาปริมาตร ในหน่วย SI นะคะ ปริมาตรที่เราจะหาปริมาตรในหน่วยที่เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ในหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เป็นหน่วยที่นิยมใช้ในเรื่องของความหนาแน่นนะคะ หน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตรงนี้คือ 20 กรัมนะ 20 กรัมสารละลาย เราจะตัดหน่วยกรัมของสารละลาย เรามาดูที่ความสัมพันธ์ของความหนาแน่นนะคะ กรัมสารละลายจะต้องหายไป ดังนั้นกรัมของสารละลายจะต้องอยู่ข้างบนหรือข้างล่างคะ อยู่ข้างล่าง ตัวเลขสีอะไรคะ ตัวเลขสีฟ้าตรงนี้เนาะ 1.18 กรัมของสารละลายจะอยู่ข้างล่างของ factor กรัมจะได้ตัดกันนะคะ เพราะฉะนั้น 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรสารละลายตรงนี้จะอยู่ข้างบน กรัมสารละลายตัดหน่วยกรัมสารละลายนะคะ เอาตัวเลขมากระทำกัน 20 หารด้วย 1.18 ได้ค่าออกมา 16.95 ลูกบาศก์เซนติเมตรสารละลาย ทีนี้เราจะตอบใน ตัวเลข 16.95 เลยไหม เราต้องมาดูเลขนัยสำคัญค่ะ 20 กรัมตรงนี้อาจจะมีเลขนัยสำคัญเป็น 1 หรือเป็น 2 ก็ได้ ถ้า 0 ตามหลังจะนับหรือไม่นับเป็นเลขนัยสำคัญก็ได้นะคะ ส่วน 1.18 ตรงนี้มีเลขนัยสำคัญเป็น 3 นะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบ เลขนัยสำคัญเท่ากับ 2 นะคะ ตอบเลขนัยสำคัญเท่ากับ2ทีนี้ถ้าเราจะตอบเลขนัยสำคัญเป็น2เราจะมีการปัดเลขค่ะ มีการปัดเลขเนาะ6 1กับ6มันจะมาจบที่6แต่เวลาเราตอบเราจะตอบเป็น6หรือเป็น7เราดูตัวเลขถัดไปตัวเลขถัดไปมันเป็นเลข9เลข9มันมากกว่า5เราก็จะปัดขึ้นหมายความว่า6ตัวนี้จะเพิ่มอีก1เป็น7นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบ ปริมาตรของสารละลายมีค่าเท่ากับ17ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรของสารละลายมีค่าเท่ากับ17ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หลังจากเรียนจบเรื่องนี้แล้วลูกๆอย่าลืมไปทบทวนความรู้นะคะโดยการทำแบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบใน Google Classroom แล้วก็ส่งให้ทันตามกำหนดเวลาด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ